ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะนี่เป็นดวงของคุณและเป็นดวงของคุณในวันนี้ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะและตั้งใจชมและชมให้จบจะเป็นดวงของคุณในวันนี้และเลือกไพ่หนึ่งใบ นะคะใบที่1ใบที่2หรือใบที่3แล้วมาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณไปเม้นไว้ก่อนว่าเลือกไพ่ใบไหนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะมาดูกันวันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทีละใบนะ ไพ่ใบแรกปุ๊บว้าวไพ่2เหรียญ ใครมีปัญหาเรื่องการเงินวันนี้อยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จไพ่2เหรียญหมายถึงการหมุนเงินการเงินยังไปต่อได้การเงินอึดอัดใจติดขัดตรงไหนนะคะคุณจะเจอโอกาสดีๆตกลงเจรจาเรื่องการเงินได้วันนี้อยากทวงถามหนี้ถามเงินอยากคุณจะได้เงินคืนนะคะยื่นเรื่องเอกสารนะคะ เรื่องการเงินยื่นแบงก์ยื่นสินเชื่อจะอนุมัติและสำเร็จวันนี้ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสิ่งใดก็แล้วแต่หรือเป็นเรื่องเอกสารเรื่องการเงินจะสำเร็จและคุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะใครเข้ามาแล้วเลือกไพ่ใบแรกนะคะเป็นพลังงานการเงินที่ดีการเงินยังไปต่อได้มีโอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับคุณนะคะแต่เงินได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปก็ถือว่ายังดีการเงินเข้ามาเรื่อยๆอย่างไม่ขาดมือพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกนะคะโอเคตอนนี้มาดูกันสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2นะว่าจะเป็นอย่างไร คนเลือกไพ่ใบที่2ปุ๊บว้าวได้ไพ่ The Sun ค่ะความโชคดีนะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่มีความโชคดีที่สุดในไพ่นะคะ78ใบพลังงานแห่งความโชคดีชื่อเสียงอำนาจบารมีนะคะใครทำงานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์มีชื่อเสียงจะมีชื่อเสียงใครทำงานเกี่ยวงานราชการคุณจะได้เป็นเจ้าคนนายคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครยังไม่บรรจุจะได้บรรจุวันนี้รอคอยข่าวดีจะได้ข่าวดีหรือวันนี้คุณทำอะไรอยู่นะคะคุณจะมีความโชคดีนะคะแล้วก็คุณมีโชคมีดวงได้อะไรแบบฟลุกๆได้อะไรแบบกระทันหันนะคะได้อะไรแบบที่ว่าไม่คิดว่าจะได้แต่คุณจะได้มาได้อะไรที่เกินคาดฝันและสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้ The Sun คุณจะโชคดีในสิ่งนั้นและได้มาแบบง่ายๆและได้แบบ คุณยิ้มได้คุณจะดีใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นพลังงานที่ดีมากใครเลือกใบที่2พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีมากๆค่ะ โอเคมาดูกันสำหรับไพ่ ใบที่3นะ ปึ๊บพี่หมอจะเอาใบบนสุดทุกครั้งปึ๊บว้าวไพ่ใบที่3ขึ้นไพ่แบบนี้8ถ้วยแปลว่าคุณกำลังเหนื่อยกับหลายๆปัญหาเงินงานความรักภาระหนี้สิน บางคนก็เหนื่อยกับงาน บางคนก็เหนื่อยกับเรื่องหนี้สิน บางคนก็เหนื่อยกับเรื่องความรักนะคะ ถ้าคุณเลือกไพ่ใบที่ 3 แล้วคุณกำลังเผชิญปัญหา 3 สิ่งที่พี่หมอกำลังพูดไปอยู่แปลว่าปัญหานี้นะคะ8ถ้วยแปลว่าคุณจะผ่านแล้วก็เดินข้ามอุปสรรคทุกปัญหาไปได้ และคุณจะเจอโอกาสดีๆ จะมีเรื่องราวดีๆ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณกับอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอะไรอยู่ หรือทุกอกทุกใจอะไรอยู่ คุณจะปลดล็อก คุณจะก้าวผ่านไปได้ และจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอย่างแน่นอน และจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณให้กำลังใจคุณ และคุณจะลุกขึ้นสู้ได้และผ่านทุกปัญหาไปได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครเลือกไพ่ใบที่ 3 พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณผ่านทุกปัญหาไปได้ค่ะ โอเค วันนี้นะคะ พี่หมอน้ำหวานเปิดไพ่ให้ครบทั้ง 3 ใบแล้ว วันนี้ดีใจและยินดีมากๆได้เจอทุกคนในคลิปนี้นะคะ และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ